ก็ที่ว่าไปประกวดที่ยังก็ไอ้ มาสเตอร์คี
อันตะกี้
ค่ะตอนนั้นจบจากหน้าถ้ำช่วงนั้นเพลงน้องหมิวกำลังมามีเพลงหนึ่งที่เป็นกระแสคือคำขอร้องของคนที่ฮักอ้ายตอนนั้นเป็นเพลงประกอบไทบ้านเดอะซีรีส์ไหมคะ
อืม
บัดนี้
อันนี้ตอนนั้นออกอยู่หน้าทางบ่เพียงเนี่ย
ออกอยู่หน้าถ้ำค่ะ
อ๋อ
บัดนี้มันเป็นช่วงดวงหนูไหมคะแบบว่า หนูบ่รู้ว่าหนูสิไปในทิศทางแบบใดเพราะว่าหนูเพิ่งจบม.6 แล้วบัดนี้แม่อยากให้ไปเรียนครูภาษาไทยกับยาย
อืม ครับครับครับ
แล้วเจ้าของก็เทิงอยากเรียนครูภาษาไทยแต่ว่า บ่รู้คือกันว่าคือได้ไปเรียนอยู่ราชบุรีไหมคะเรียนวิไลอยู่ราชบุรีดวง
เออ เอาคือได้ไปไกลเนี่ย
คือส่งเอกสารที่จริงอยากมาเรียนสารคามแต่ว่าส่งเอกสารสมัครนะ
อ๋อ
น้องมิวจบ
ไม่ทัน
ครูภาษาไทย
ค่ะ
พี่น้องครับ วัตหูครับ
เนี่ยเหรอ
ครุศาสตร์บัณฑิตครับ
อืม
ก็
อืม
ครูนะครับถือว่า ทั้งศาสตร์และศิลป์อยู่ในคนคนเดียวกัน
ที่
อ
แม่นบ่
อืมืแมน
ม
พี่จ้า
แมน
ที่จริงอ่ะหนูอ่ะยังไม่ได้แบบ
มาถูกทางภาษา
เออจำเพาะเราลองเพลงไง
นะครับ อักขระ
เออเออ
ระมาเด้
ผู้ภาษาไทย
ที่จริงกับแบบว่าหนูอ่ะเอาตรงๆคือหนูอ่ะบ่ทันได้จบค่ะหนู drop ไปก่อน
อืมอืม
เพราะว่าด้วยความที่เงินแม่ก็ส่งบ่ไหวหนูก็ต้องเทิงเรียนเทิงส่งน้องเรียนอีกสองคนแล้วก็เรียนเจ้าของวิไลอีกจังซี้นะคะหนูเลยโทรหาแม่มื้อนั้นโทรหาแม่ว่า
ครับครับ
แม่ เฮ็ดจั่งใดแม่ก็บอกว่าแม่บ่รู้ว่าสิไปจั่งใดคือกันจั่งซี้แหมค่ะหนูเลยตัดสินใจออกซะแม่หนูสิหาเงินเองจั่งซี้ประมาณนี้หนูเลย
อืมครับ
ฟ้าคิดต่อไปได้อีกเลย
สละ
เออ
อืม
หนูเลยสละเลยแต่ว่า
เออ
ยากค่ะ
ตอนที่เพลงมันเป็นกระแสตอนนั้นหนูมันขึ้นวันละแสนเลยค่ะวิวเพลงสมัยก่อนอ่ะมีค่ะ
ซุซุมือนี่มีบ่ ซุมือมีบ่เพลงนั้นเออเดี๋ยวสิ
อยู่ในช่อง
สมัยก่อน
กดฟัง
ชื่อหยังชื่อเพลงหยัง
คือเมื่อก่อนได้แสนหนึ่งนี่
คำขอร้องของคนที่ฮักอ้าย
อืม
คำขอร้องของคนที่ฮักอ้าย
สมัยก่อนแสนหนึ่งนี่ยากเลยนะ
มีลิขสิทธิ์บ่นี่
ยากไม่ค่ะไม่
สมัยก่อนไม่อยากเดี๋ยวนี้ยาก แม่นบ่
ยากค่ะแบบ
อืม
คำขอร้องของคนที่ฮักอ้าย
บัดนี้
ฟังก่อนนะพี่น้องเลย
เพิ่นก็โทรมาถามว่าสิเอาจั่งใดจั่งซี้แหมค่ะเจ้าของก็เรียน
เออขอลองกดดู
ผัดอยู่ราชบุรีบัดนี้งานผัดอยู่แถวอีสาน
อืม
มันเลยบ่สามารถที่จะส่งหนูได้หนูเลยตัดสินใจว่าอ่ะเลือกเรียนดีกว่า
อืม
ก็เลยบืนเจ้าของไปอีก2
อืม
ปี บืนเรียนไปอีก2 ปีบัดนี้อยู่ราชบุรีบ่มีงานหมอลำซิ่งเด้ค่ะ
เออ
มันเป็นเมืองลิเกแหมค่ะ
เออแม่นภาคกลางเนาะ
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดเงินบ่มีชุดหมอลำเอาออกขายหมดเลย
อืม
อืม
เพื่อดันเจ้าของให้เรียนให้ที่ไหวที่สุดจั่งซี้แหมค่ะแล้วก็เงินที่ได้ก็ไปประกวดร้องเพลงที่กรุงเทพ
อืม
มันก็เลยเป็นจุดประเด็นว่าตัวเองไปประกวดร้องเพลงที่ในกรุงเทพ
อืม อ่า อ่า
แต่ส่วนมากไปก็ตกรอบ
มาอะไรต้องเข้าแล้ว
อืม
อะไรอ่ะ
บอกว่าผมบอก
โอ้ อยู่ดีๆก็อยู่ดีๆก็เผา
น้ำ
คำขอร้องของคนที่ฮักอ้าย
เนาะแบบโอ้ย
ดาว
อ่า
เป็นคำขอร้อง
ไปก็ตกรอบแล้วก็จังมามาสเตอร์คีย์นะคะแต่ว่ามาสเตอร์คีย์ก็มีการเก็บคะแนนตั้งแต่
ครับ
อยู่ ค่ะมีมาสเตอร์คีย์กับ To be number one idol ระดับประเทศที่อยู่กับทุนกระหม่อมหญิง
อ๋อ
หนูอยู่กับทีมงานอยู่กับองค์กรโครงการอยู่ประมาณ3 เดือนเพื่อนจะเอาพวกหนูไปเก็บ
อ๋อหมิวนี่บ่นี่บ่นี่บ่
อืม
แมนค่ะ
ใส่เสื้อนี่บ่
แมนค่ะ
แม่น
ผู้ใหญ่จะเอาหนูไปเก็บไว้แบบเหมือน
10 ปีที่แล้ว
เขาเรียก
1.3 ล้านนะ
ปรับทุกสิ่งทุกอย่างไหมพ่อ้
อ่ะโอ
1.3 ล้านนะเนี่ย
โฆษณา
ค่ายเพลงนาทามอินดี้เรคคอร์ด
ปี
วิวเหรอวิวเหรอ
แต่ว่าปีนั้นยากมากๆนะคะที่จะเป็นล้าน
1.3 ล้านนะ
ตอนนั้น
อ๋อเสียงเพลงเหมือนกับเพลงต่ายนะ
บ่ทันมี music กันบ่
ใช่ไหม
ดนตรี
ดนตรี
ขึ้น
คล้าย
ดนตรี
ดนตรี
ดนตรีแบบอะคูสติก
ลองได้บ่นี่
ตอน
อีสาน
เต้วติวนะ
นั้นบ่ทันมีมิวสิกวิดีโอบ่
ลอง
ตอนนี้จำได้บ่เอาถามเบิ่ง
หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆ
เนี่ย
ใช่ใช่มันคล้าย ดอกหญ้าในป่าปูน
เหมือนไหมคะ
เรายาก
เออ
แม่
เออเออเออ
แต่ว่า
ขึ้นอินโทรมาเนี่ยใช่
คนแต่งเพลงนี้คือคนที่เขาฆ่าตัวตายจริงๆ
ฮะ
เอาบ่
ใช่ค่ะ คือเขาอกหักแล้วเขาฆ่าตัวตายแล้วก็ ไปรักษาแบบเขาปั๊มหัวใจขึ้นนะคะแล้วเขาก็แต่งเพลงนี้ขึ้นมา
อืม
อ๋อแต่ว่าบ่ได้
อ๋อเขาผ่านตรงนั้นมาขนลุก
ตายคืนตายคืน
เออ
ตายคืน
ขนลุก
ที่จริงแล้วเพลงนี้จะ
เสียงเราก็ดีแต่จะพุ่นได้เลย
เอ้า เสียงดีแต่รุ่นเลย
บ่แม่นฮอกก็มาดีได้บัดใด
อืม
เสียงนี่กระเทยให้ผ่านล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าลูกสาวเขาไปฟัง ตั้งแต่มือแรก
เจ้าเห็นพวกเสียเสียวะ
บัว
ไม่เขาไปนะ
คอยเปล่าเนาะคอยไปจอดเอาวัดตัวนี้เอาเวทีตัวนี้สนอก อย่างลั่นเนื้อย่างอยู่
เซอ
มีคนไปปูสาดไว้บ่
ก็คอยขี่พานไปนี้เนี่ยคอยนึกว่าจำรีสอร์ทอยู่ได้เอ๊ะคือจังเงินเพื่อนรีสอร์ทอย่างนี้นะที่พาผู้หญิงไปนอนสองเครื่องสามเครื่องน่ะ
เจ้าเลี้ยวนี่ ก้อยนะ
แต่ตอนสมัยตอนที่ไปอยู่มาจากที่ หนูยังนอนอยู่ปตทอยู่เลยค่ะ
อืม
แม่น
นอนปต
อืม
หนูยัง
ทแบบไหน
ใช่กินนอนอยู่ปั๊มน้ำมัน
ใช่ ถามพี่อาร์ได้เลยพี่อาร์เคยดูแลหนูคือหนูไม่เคยเล่าให้พี่ฟังเลยก่อนหน้านั้นคือ
อ๋อ
ตอนใช่ว่าได้แชมป์มาสเตอร์คีย์ใช่ว่าเราอยู่ในสถานะศิลปิน
จะอยู่ สุขสบาย
แต่ว่าหนูไม่มีบ้านอยู่ไม่มีที่พักอยู่อะไรเงี้ย
อืม
หนูก็อาบน้ำอยู่ปตทเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่เสื้อผ้า
ซุมือซุมห้องกระอาบเพื่อกันละ
อยู่ใน
อืม
อืม
อาบน้ำอยู่ปตทเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ในรถเก๋งหน่อยๆนะคะ
อืมอืม
อืม
แม่นเพราะว่าเราบ่มีเงินที่สิจากกรุงเทพไปราชบุรีไปห้องพักเราจั่งซี้นะคะ
อืมอืม
หนูก็อยู่กับหมาน้อยสองตัวแหมค่ะอาบน้ำ
ตอนนั้นได้เป็นศิลปินแล้ว
ใช่แต่ว่า
มาสเตอร์คีย์
มันยังไม่ประสบผลความสำเร็จในเรื่องของงานรายได้
ไม่ได้
ชื่อเสียงมาแต่รายได้ยังไม่มี
อะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือว่าตอนนั้นก็
อยู่บ่ถึงหมอง
เออ
เข้ามา
อืม
<laughs> แต่ไม่เคยบอกผู้ใหญ่นะคะว่าย้านเพิ่นหนักใจนำเจ้าของใช่ไหมคะก็เลย
อืม
อะไรที่ซอฟต์เราก็ดูแลตัวเองไปก่อน คันปตทใดที่มันมีอันอ่างตัก ไปเขาเรียกปั๊มใดที่มันมี ขันแม่พ่อขันกับอันนั้นก็คือเรานอนตรงนั้นแต่ถ้าปตททุกวันนี้นี่ยากนะคะ
อืม
เพราะว่ามันบ่มีอันหม้องตักอ่าง
มีแค่สาย
ต้องไปพีจีต้องไปพีจี
แม่นค่ะ แม่นค่ะก็เลยใช้วิธีการนอนที่ปั๊มมันปลอดภัยที่สุด
พีจีมี
นักเดินทางเซียน
พีจีมีมองให้อาบน้ำ
<laughs> ก็อยู่จั่งซั้นแต่ว่าพอ อั่น หลังจากนั้นพอมันเริ่มมีงานเราก็จั่งค่อยค่อยปรับนะคะแต่ว่าหนูอยู่แบบนั้นประมาณ2-3เดือนได้
โอ้ใจอ่อน
อืม สู้ชีวิตอยู่นะสู้ชีวิต
2-3 เดือนได้
ถือว่าสู่ชีวิตครับ
อยู่นะ เออ แล้วน้องก็คือส่งน้อง
ส่งน้องเรียนต่อ
ส่งน้องเรียนหมดเลย
อันตอนแรกที่
อืม
เมื่อนักซ่อม ที่ว่าถ่านางยักษ์ถ่านางยักษ์ถ่าผู้เดียวเลย
แม่นค่ะ
ถามผู้เดียวนะคะ
จนเขาได้เลื่อนจนที่ได้เปลี่ยนบทนี่นะ
<laughs> ถามว่าได้ใส่
ไม่ค่ะ
ดีนะ
ไปใส่
อ๋อเพิ่นวาง
ไปใส่
ไปใส่
ไว้เลยติวางไว้เป็นนางยักษ์โดยเฉพาะเลยติ
ค่ะแม่นค่ะ
ที่เคยเห็นบอสโพสต์อยู่ว่านางยักษ์ได้แล้ว
อ๋อ
ตอนแรกน่ะหนูมาสมัครกับพ่อคือหนูตั้งใจมาเป็นนักร้องรถแห่
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ๋อ
บัดนี้พ่อเลยว่า พ่อมาขอเบิ่งคลิปแหน่ขอเบิ่งคลิปเพิ่มเติมเพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อได้ฟังคือร้องเพลงน้องอุ๋งอิ๋ง
อ่าอ่า
เอิ้นฮักนางเอกน้อยบัดนี้พ่อขอเบิ่งเสียงสดบันทึกการแสดงสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
หลังจากนั้นประมาณ15-20นาทีพ่อก็โทรหาเฮียหน่อย มีการประชุมสายแล้วบอกว่าเฮียผมเจอแล้วนะ
อืม
พ่อสิบ่ให้ลูกมาเป็นนักร้องรถแห่
อ่า
แต่ว่าพ่อสิให้ลูกรับบทบาทใหญ่เลยเด้ลูกสิลุยกับพ่อบ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นี่หนูก็เลยว่าบทหยังพ่อนางยักษ์ตอนแรกหนูก็อึ้งว่ามันสิเป็นแบบไหนอะนะคะเพราะหนูบ่รู้ว่าหนูสิได้เล่นพระอภัยมณีพร้อมค่ะเพิ่นบอกแต่ว่าสิเป็นนางยักษ์หนูก็เลยแต่ว่าพ่อสิให้หนูไปพ้อมื้อใดจั่งใดคือคิวเดิมหนูอะมันจะมีคิวที่หนูต้องไปเล่นคอนเสิร์ตที่
อืม อืม
อ๋อเรามีงานที่รับไว้อยู่แล้ว
ญี่ปุ่น
อืม
ใช่ค่ะคือหมิวมีคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นแล้วก็หมิวเป็นอีกคนที่ คือเอาศิลปินไทยไปขายงานอยู่ญี่ปุ่นพร้อมนะคะ
อ่าอ่า
อืมอืม
หลังๆมาหนูจะทำธุรกิจแบบ ก็คือพาเพื่อนๆศิลปินไปไม่ได้ว่าเป็นธุรกิจหรอกค่ะแต่ว่าผู้ใดบ่มีงานก็เออไป
อ่า
ชวนไปชวนไป
นำกันชวนไปพอได้ค่า
ลงไป
ไปทั่วไปทั่วน้ำกันไปทริป
ขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่นแม่นค่ะ
คือเราเคยไปหาปลาบ่อนี้ได้แล้วเราก็ชวนเพื่อนไปหาที่เดียวกัน
ใช่ค่ะดีกว่าเราไม่มีงานช่วงเข้าพรรษาจั่งซี้นะคะพอได้ไปค่าขนมนมเนยจั่งซี้ค่ะหนูก็เลยไปเพราะว่ามันเป็นคิวเดิมแล้วก็หนูก็
อ่าอืม ครับ อืม
confirm ทางนู้นไปแล้ว
อืม
ทั้งงานตลาดนัดไทยญี่ปุ่นจั่งซี้แหมค่ะ
อ่าอ่า
ครับ
หนูก็เลยโทรบอกพ่อว่าหนูเจอปัญหาแบบนี้พ่อเลยบอกว่าพ่อสิท่าลูกคือเก่า
อ่า
อื
คำว่าพ่อท่าคือเก่าคือหนูกลับมาจากญี่ปุ่นหนูยังจำได้เลยว่าวันที่21กันยา21กันยาคือหนูมาเหยียบที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ม
อืม
อืม
หนู
มาจากญี่ปุ่นกับมาเล่นมาเนี่ยโอ
มา แม่นค่ะหนูมาเหยียบ
้
สนามบินวันที่20กันยากลับบ้านไปเก็บของก็คือตีเข้ามา
เออ
สารคามแล้วพ่อก็ ให้ พี่ออสจำได้ว่าเป็นพี่ออสเอาบทนางยักษ์มาให้ประมาณนี้แหละค่ะเหลือเวลาแค่6-7วันสุดท้ายในการที่จะซ้อมเข้ากับเพื่อนในการที่จะเข้าสเต็ป1 2 3 4ทั้งก่อนรำทั้งอิหยังแหมพ่อ เข้าห้องน้ำก็ท่องออกมาจากห้องน้ำก็ท่องก่อนนอนก็ท่องตื่นขึ้นมาก็ท่องย้านแบบเฮ็ดบ่ได้
เอาเรามือที่เขาไป ทางอยู่บ้านบอสอ่ะคือมือแรกมันบอสอ่ะ ที่เราให้ทดลองร้องเพลงให้ฟังนะ
อืม
ส่งคลิปไปก่อนบ่
อันนั้นคือวันก่อนไปญี่ปุ่นค่ะ
อืม
อ๋อวันก่อนไปญี่ปุ่น
แม่นค่ะมือก่อนไปญี่ปุ่นวันนั้นจะเป็นวันเปิดตัวศิลปินค่ะก็จะมีการพูดคุยแล้วก็
ครับครับ
พ่อก็ เว้ารายละเอียดสู่ฟังว่าเขามาจะเป็นแบบใดรูปแบบแบบใด
อ๋อหลังจากที่มือนี้เราก็ไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่น
อ๋อเรายังกลับ
แล้วทุกคนก็เลยถามหาว่าอยากไปใสคือบ่มาซ้อมอีหยัง
เออน่าแมนแมนแมน
มื้อนั้นนัดซ้อมเลย
ประมาณนี้
ว่า
ค่ะ
มันติดงานอยู่ทาง
อยู่ 3 มื้อ
บ้านทาง บึงกาฬ
พ่อทาลูก
ไปตามว่าถ่ายยาก30,000
จนได้เปลี่ยนบทเนาะ
เอาอันนี้กับแมนเด่นตัก
เออ
ขันบ่ไม่
ออกไม่ไหม
ทำบทสำรอง
นี่เปลี่ยนเลยติ
เราก็เลยทำ
อ่
ค่ะค่ะ
บทสำรอง
อันนี้
า
ไว้
ตักออกไม่ไหมจาก
อันนี้ก็เพิ่งตักออกแล้วนะ
บ่เป็นหยังไปกินบนหลังเขาบ่ถือหรอก
ว่า เนี่ยตักออกไม่ไหม
เอาคือปิดไปเหรอ
เบ็ดแสดงว่ามีบทสำรองไว้อยู่แล้ว
อันนี้สุกแล้ว
อืม
ค่ะ
เผื่อ
กลัวยักษ์ไม่มา
เพราะว่าพ่อก็บอกอยู่ว่าถ้ามาไม่ทันพ่อจะมีบทสำรองไว้รอหนูอยู่แต่ยังไงพ่อจะรอ
คือบ่ต้องแปลงร่างนะ
เอ้ย เอาเป็นสวยไปเลย
เออ
เพราะว่าจะได้พ่อกสิทาคือเก่า
อืม
ค่ะหลังจากนั้น
เออ
เออ
หนูก็มากับฝ่ากปฏิบัติงาน พอรู้ว่าเหลือเวลาแค่7 วันนี่หนูอุกอังถาเลย
เออ
พอโจเลยยางมาว่าพอเสื้อว่าลูกเฮ็ดได้
อ่า
ก็เลย อ่ะลองสักตั้งอย่างประมาณเนี้ยค่ะเพราะว่าหนูก็
7วันหมายถึงท่องบท
คือพื้นฐานน่ะหนูเคยเล่นละครมาก่อน
อ๋อ
อืม
แล้วพื้นฐานหนูเคยเล่นละครตอนที่อยู่มาสเตอร์คีย์ค่ะ
อ๋อ
อืม
ผู้ใหญ่ก็มีการป้อนละครให้ป้อนเรียน acting อะไรต่างๆอยู่แล้วพื้นฐานที่
อ่า มีพื้นฐานอยู่แล้ว
ค่ะก็เลยเอามาร่วมกันแต่สิ่งที่หนูบ่มีก็คือก่อนล่ำที่หนู
ครับ อืมอืม
ล่ำเขาเอิ้นล่ำศาสตร์ล่ำไหมค่ะยังบ่ได้หนูก็อาศัยพ่อๆแม่ๆพี่ๆทีมงานเฮาที่อยู่สาวน้อยอะค่ะ
อืม ครับ
ในการบอกสอนหนู
พวก พ่อครูแม่ครูไอ้
แม่นค่ะพ่อครูแม่ครู
ศาสตร์ล่ำนี่มันต้องเอาอาศัย
พ่อครูแม่ครู
แม่น
เพราะว่าเราจะติดแบบร้องเพลงอย่างเดียว
ใช่
ท็อปธนาชัยนี่บ่ธรรมดานะ
แม่นะคะอ้ายทรงอารมณ์เก่งแล้วก็บอกว่า
เขียนบทได้
แบบนี้ได้บ่ได้แม้กระทั่ง
อืม
เรื่องสมัยได้
ณปัจจุบันนี้พี่ท็อปธนาชัยก็ยังดูแลเรื่องแบบการแต่งตัวของหนู
อ๋อ
แม่นะคะพี่ท็อปธนาชัยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบ
คิดลุกให้ ดูลุกการแต่งตัว
แม่น แม่นค่ะ
วันนี้แต่งดีนะ
อืม
เข้าท่า
โอเคโอเค
อาจจะมองทุกอย่างเลยค่ะแม้กระทั่งการเล่นบนเวที
ครับ
การส่งอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่ท็อปธนาชัยถือว่าเป็นบุคคลที่ยักยานที่สุดเลยค่ะ
อ่า
เป็นครูบาอาจารย์ที่
อยากย่านพี่ท็อป
เออ
ยักยานที่สุดพร้อม
บอกหยอกๆเจ๊
อุ้ยไหายอีหลีเพื่อนสุกแบบไหายอีหลีเพื่อนตกใจน้องว่าน้องไหายนะแต่ว่าเรา
เออ แต่เบิ่งอยู่ทางหลังเสดิร์ดเนาะ
กำลังแบบ ใช้บทเสียแต่ว่าคนถ่ายอุ้ย
เออ
เออ
ตกใจนะ
เสดิร์ดนำเนาะโอ้ยพี่ท็อป
เขาทรงอารมณ์เขาทรงอารมณ์
เออนั่นล่ะ
ต้องแบบว่าแบบพักกับพักจริงอะ
เออ
ได้จริง
ยังไอเรียนนี่นะได้เลือดดังยี่ดีเลย
เออ
เออเอาพี่น้องนี่ล่ะ
ลงมาแล้วค่อยขอโทษกันนะ
เรื่องเล่าวของนางยักษ์
แต่ว่าเวลาเล่นบทจริงๆคนที่ชอบเล่นที่สุดก็พี่ท็อปเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าพี่
อืม
อืม
ท็อปทรงอารมณ์แล้วมันสามารถที่จะต่อบทได้ไปอีกประมาณนี้
ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะ
กว่าสิ
จมบุบบุบยัง
จะได้
<laughs> เอา
ไง ปิดคลิปพี่น้อง
<laughs> ปิดคลิปกัน <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อนี่นี่เบิ่งผุนพ่ออชิตาเพิ่นกำลังเสียบ
หาจะเลี้ยงลูกข่อย